บายทุกคน สิพามาเบิ่งว่าบ่าวเจ้าสิเฮ็ดหยังมื้อนี้เนาะ เฮ็ดหยังมื้อนี้
ขุดละขัว
ขุดละขัวเฮ็ดหยัง
สวน
สวนหยัง
เฮ็ดสวนผักไว้ยามแล้งพี่น้อง เฮ็ดสวนผักยามแล้ง ขุดไว้
ขุดได้จักมื้อแหละ
มื้อเดียว ฝนตก
ฝนก็ตก ตก
ฝนตก
นี่คือเฮือนของสาวพิมพ์เด้อ แต่ว่าบ่มีคนอยู่เฮือนหลังนี้ บ่มีคนออกมาอยู่ สาวพิมพ์อยู่เฮือนหลังใน
โอ้ สาดเสื้อไว้ เปียกกินเลยนั่นน่ะ ฝนมัน
โอ้ ทางไปกะ
ขุดได้อยู่บ่นี่
จักสิขุดได้หรือบ่ มีแต่น้ำบ่จัก
มันโน่นไหนก็มันโน่น
สิขุด เริ่มขุดทางไหนก่อน
ขุดได้
ขุดข้างทางนั้นก่อนบ่ เออ เมื่อยบ่ขุดหัววานนี่ จิบจิบ ถ้าคือยามแล้งนี่เฮาสิขุดบ่ได้เนาะ เพราะว่าดินมันแข็ง มันเป็นดินแห่นะ มันบ่แม่นดินทราย ดินทรายแล้วมันสิขุดสบาย
นี่มาขุดบ้านนี่
ผลงานของเมื่อวานนี้ ขุดได้น้อยเดียวหนึ่งพี่น้อง บ่ทันได้ครึ่งซ้ำ มันค่ำก่อนเมื่อวานนี้ อยากขุดแต่ตอนเช้าๆ ผัดฝนมันตก มันรินย่อยๆ อยู่ ก็เลยบ่ได้ขุด
แม่น ละขัวนี่ก็ตัดเอาอยู่ไฮ่เนาะ
ตัดเอาอยู่สวน อยู่ไฮ่ สวนมัน
มันตัดออกมา มันจะมีฮอยไหม้ เห็นบ่ ละขัวแต่ละลักนี่ จะมีฮอยไหม้ เพราะว่าเขาจูดป่า เฮ็ดสวนมัน ตัวนี้มันไหม้บ่เบิด ก็ตัด ตัดมา ตัดมา มีฮอยไหม้เบิดทุกอัน
มีแต่น้ำ ถ้าสิขุดได้อยู่บ่
เดี๋ยวมื้อนี้สิขุดทาง
มีแต่น้ำพี่น้อง จักสิขุดได้หรือบ่
โปรเจกต์ของสาวพิมพ์เพิ่นสิ
ปลูกผักไว้กิน ปลูกผัก เหลือกินแล้วก็ขายพี่น้อง
แม่น เฮาก็ได้ขุดไว้ ใช้ยามนี้ จ่อยฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วมันสิ
มันยาก มันเป็นดินแห่แล้วมันสิขุดยาก ขุดยามนี้เลยมันขุดง่าย มันบ่แน่น
จ่อยฮอดยามเกี่ยวข้าวมันสิบ่มีเวลา สิบ่มีเวลา ยังมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ยังเฮ็ดเฮือนเฮ็ดอีกพี่น้อง
หลายอย่าง
หลายอย่าง
คนดุคนหมั่นนี่แล้ว จักสิได้นำหมู่หรือบ่
แต่บ่มีเงิน
บ่มีเงินใช้ มีอยู่เงินแต่มันบ่หลาย มันบ่พอใช้
มีเนาะ คืออยู่ได
บ่าวเจ้ากำลังเริ่มขุดหลักที่หนึ่งเนาะ ว่าสิขุดได้หรือบ่ เบิ่งขุดเบิ่งก่อน ยามมีน้ำบุยๆ หั่นน่ะ นั่น
น้ำออกมาแล้ว
น้ำออกมาละ
อุดมสมบูรณ์ดีพี่น้อง น้ำไหลออกมา
จักสิขุดได้หรือบ่แหละ ฝนกะรินย้อยๆๆๆ อยู่
ฝนแฮงตกใหม่ๆ ขนาดมื้อวานนี้ แห้งเป็นแห้งก็ยังมีน้ำออกมา ถ้ามื้อนี้แห้ง นี่ เต็มอยู่ เอามือแม่ หัวเสือ นี่ น้ำผดปุ้ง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 อยู่ เห็นบ่ อ๋อ นี่มันบวนขึ้นมานี่
น้ำฝน ยามฝนแนวนี้แหละ ยามแล้งผัดขุดดินแน่น ยามฝนผัดขุดผัดน้ำไหลออกมา ขี้ตม หลักที่หนึ่งเนาะ ของมื้อนี้ ของมื้อวานนี่เสียดายบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อวานนี่ ฟ้าวขุดอยากให้มันแล้วไวๆ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเมื่อวานนี้
น้ำขึ้นมาสิเต็มแล้ว
สิเต็มขุมแล้วเนาะ
ความเลิก มีแต่น้ำล้วนๆ น้ำ เกิดมาน้ำ น้ำออกบ่อ บ่แม่นน้ำออกบ่อ น้ำฝน
น้ำฝน
น้ำฝนมันอยู่ดินนี่แหละ มันเป็นน้ำออกบ่อ
ลากครัวจนเกิดเห็ดเลย <laughs> เอาเข้าทางใน ตัวมันอันนั้นนะ
เห็นปะ
เออ
แดดออกเลยก็มาฝังใหม่ มันแน่นกว่าเก่า
นี่ฝังพอให้มันอยู่สิ แบบ
ให้มันตั้งอยู่
ให้มันตั้งอยู่ซื่อๆ มันบ่แน่นดอกยามฝน
ไปขี้ตมเด้
ถ้ามันแดดมื้อนี้ว่าอยากตัดอันฮาวมันมาเตาะเลย แต่ว่ามันผัดบ่แดด ฝนผัดมันรินอยู่ บ้านพี่น้องเด้ ฝนตกรินคือบ้านสาวพิมพ์อยู่บ่
ฝนตกลงดินเด้อ หลายวันบ่เว้นว่าง ทางเปื้อเปื้อนแต่ขี้ตม
วิวเนาะ นี่คือเดิ่นเฮือนของสาวพิมพ์ เดิ่นเฮือนหลังนอก แต่ว่าบ่มีไผออกมาอยู่พี่น้อง คนมันบ่มี คนน้อย ถ้าแบบน้องมาพุ้นแหละ สิให้น้องออกมาอยู่ สาวพิมพ์ผัดอยู่เฮือนหลังใน มันสบายกว่าหลังนอก วิวเดิ่นเฮือนของสาวพิมพ์เนาะ
ปลูกไว้อยู่บ่ ปลูกพริก
ว้าย เฮาใส่ได้เอาเนาะ นั่นก็คือฝั่งทางนั้นมันเป็นฝายของลุงสาวพิมพ์เอง เขาเจ้าปล่อยปลาเลี้ยงงัวสั่ง
เขาย่างเบิ่ง โอ้ย่างกระตัด
ลักสุดท้ายลักหัวเบิดก่อน เราต้องไปหาลักหัวมาก่อนอีกเนาะ
เผาป่า
ถ้าเบิ่งบัดสาวพีมอัปเดตเด้อทุกคนบัดแล้วเบิดทุกอย่างหมดแหละ สิปลูกผักปลูกหญ้านี่แหละ ลักสุดท้ายเมื่อยบ่
อยู่
เริ่มหิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็12 โมงกว่าแล้ว ลักสุดท้ายแต่บ่สุดท้ายเฮายังสิไปหาลักหัวมาขุดใหม่อีกเนาะ นี่ก็คือ สวนบ่อนเฮาสิเฮ็ด
น้ำพัก
นานพัก ก็บ่กว้างปานใด จบคลิปเท่านี้พี่น้องถ้าอัปเดตใหม่ บ๊ายบายนะ